สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาต้มยำปลากระป๋องกับเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูด้วยนะคะอยู่ทางด้านนู้นเลยนะคะเดี๋ยวเราไปเอาเนื้อหมูก่อนนะ ค่ะก็จะไอ้ที่เห็นนี่นะคะเราก็จะเป็น สูตรแบบรสแซ่บๆเลยนะคะ สูตรรสแซ่บเลยค่ะเนื้อหมูเป็นหมูหมักนะคะเป็นหมูหมักนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะเนื้อหมูหมักนะคะหมักเอาไว้ค่ะแล้วเราก็จะมาต้มคู่กับ ปลากระป๋องนะคะ นี่นะคะก็มีนะคะ นี่ก็คือ ผักชีลาวก็เราจะใส่โหระพาให้มีกลิ่นหอมนะคะ รสของเรานะคะไม่มีกะเพรา เราก็ใส่นี่นะคะ แล้วนี่ก็เนี่ยเครื่องแกงนะคะเราก็จะใส่ไปในหม้อนะคะ ในหม้อนะคะ นี่เป็นปลากระป๋องนะคะแล้วเราแยกน้ำนะคะ มาไว้แบบนี้เพื่อเราจะใส่ที่หลังนะคะ อันนี้เป็นเห็ดนะคะเห็ด แล้วก็นี่ก็เป็น น้ำมะนาวนะคะเราจะใช้น้ำมะนาวแล้วก็เครื่องปรุงรสนะคะเครื่องแล้วก็จะมีน้ำพริกเผาที่ไม่ได้ถ่ายให้นะคะน้ำพริกเผานะคะสูตรของเราก็มีนะคะมีปลากระป๋องนะคะน้ำมะนาวมีเห็ดนะคะ แล้วก็มีกะเพรากับใบโหระพานะคะ นี่นะคะแล้วก็นี่ก็เป็นนะคะเครื่องปรุงแล้วก็เป็นชิ้นใหญ่ๆนี่นะคะเราก็จะเอาส่วนนี้แล้วก็มีเนื้อหมูที่เราหมักเอาไว้นะคะนี่ค่ะเอาแค่นี้เองนะคะเราจะใส่ไปให้รสแซ่บๆถ้าไม่สะใจนะคะก็ให้ใส่พริกป่นนี้ไปอีกนะคะอันนี้เดี๋ยวเราใส่เครื่องปรุงต่างหากนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวไปดูการทำเลยนะคะ ว่าเดี๋ยวจะเอามา ดูการทำว่าเราใส่อะไรก่อนอะไรหลังนะคะก็ไปชมกันได้เลยนะคะค่ะไป ค่ะนะคะมาชมนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จัดการให้เรียบร้อยนะคะเครื่องปรุงเราก็จะมีเกลือ น้ำปลานะคะน้ำปลานะคะก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะไม่ได้โชว์เพราะที่มันน้อยใช่ไหมมีเกลือน้ำตาลทรายหยอกเป็นนิดนึงน้ำมะนาวนะคะเครื่องปรุงรสนะคะแล้วก็จะใส่ไปในหม้อนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายเวลาใส่ไปในหม้อเสร็จแล้วนะคะว่า เราบอกเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเราก็จะมาตั้งหม้อนะคะน้ำให้เดือดนะคะค่ะไปชมกันได้เลยนะคะไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาต้มยำนะคะต้มยำปลากระป๋องกับหมูเนื้อหมูนะคะ อันนี้กำลังร้อนๆนะคะ นี่นะคะแล้วก็จะเปิดฝานะคะเราก็จะเอาเนื้อหมูใส่นะคะ เนื้อหมูใส่ลงไปนะคะ อันนี้เป็น นี่ค่ะ เอาเนื้อหมูใส่ไปก่อนนะคะ เราเปิดฝาก่อนได้เลย นี่ค่ะ เราจะต้มแบบนี้นะคะร้อนๆร้อนๆแล้วเนื้อหมูใส่ก่อนนะคะ ให้เขาเปื่อยๆเปื่อยๆเปื่อยๆ เปื่อยไปเลยค่ะหมูนี่เขาจะเป็นหมูหมักนะคะ ต้มยำปลากระป๋องกับหมูนะคะ น้ำไม่ต้องเยอะค่ะ นี่นะคะให้เขาเปื่อยไปเลยจ้า เปื่อย เปื่อยไปเลยแล้วเราก็ใส่น้ำ ปลากระป๋องที่เรา เอาไว้แล้วนะคะนี่เดี๋ยวดูใกล้ๆเลยนะคะ นี่ ค่ะใกล้ๆนะคะ ว่าอร่อยขนาดไหน ว่าให้ชวนชิมให้อิ่มท้องกันหรือเปล่า นะคะ เดี๋ยวก็เอาใกล้ๆนะคะเวลาเราจะต้มนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำนะคะ นี่นะคะ น้ำปลาใส่ลงไปเทลงไป นี่ค่ะ เทลงไป เครื่องปรุงรสเราปรุงไว้แล้วนะคะ ปลากระป๋องเราจะต้องใส่ที่หลังนะคะ นี่ใส่ที่หลังเลยนะคะแล้วก็คนเอาไว้ให้เขาเดือด ให้เขาเดือดนะคะ ให้เขาเดือดนะจ๊ะ แล้วก็ปิดฝาไปสักพักนึง นะคะแต่เราใส่นี่ก่อน น้ำพริกเผาลืมไม่ได้นะคะ ใส่ไปก่อนก่อนที่เราจะใส่แล้วปรุงรสนะคะ ประมาณ1 ครึ่งช้อนนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้เข้มข้นนะคะแซ่บๆหลายๆเลยจ้ะ ให้เปื่อยนะคะ ให้มีรสเข้มข้นนะคะ แล้วก็ให้แซ่บๆนะคะที่เราบอกก็มีเห็ดมีน้ำมะนาวแล้วก็ นี่ก็เป็น เดี๋ยวตัวย่อก่อนนะคะ เป็นหนึ่งก่อนนะคะ นี่นะคะให้เขาเดือดๆนะคะดูใกล้ๆนะคะ น้ำเดือดก่อนนะคะอันนี้ก็เป็นปลากระป๋อง นี่นะคะ เดี๋ยวเราใส่ที่หลังนะคะ ใส่ที่หลังที่ใส่ไปแล้วใช่ไหม แล้วก็ใส่น้ำมะนาว น้ำมะนาวนี่เรา จะใส่น้ำมะนาวนะคะนี่นะคะ ลงไปประมาณ2ช้อนไม่เปรี้ยวก็ใส่เติมอีกนะคะ ให้มีรส แซ่บๆหลายๆเลยค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะบางคนก็ชอบเปรี้ยวบางคนก็ไม่ชอบเปรี้ยวนะ เดี๋ยวเราจะเอา ที่ชิมดูก่อนแล้วค่อยใส่ที่หลังให้เนื้อมันเปื่อยก่อน ให้เนื้อเขาเปื่อยก่อนนะคะ ทำน้ำแค่นี้นะคะให้เข้มข้นนะคะ นี่นะคะ ต้องใส่น้ำปลายังไม่ได้ใส่ ใส่น้ำมะนาวอีกสักนิดหนึ่ง ใส่เข้มข้นนะคะ แล้วเราก็ใส่พริกป่นไปก่อน นี่ค่ะ เข้มข้นนะคะ ให้รสอร่อยเปรี้ยวๆหน่อยนะคะน้ำมะนาว ก็ออกเปรี้ยวๆนิดๆไม่ต้องเปรี้ยวมาก ให้น้ำเขาเดือดๆนะคะ นี่นะคะเราใส่น้ำมะนาวนี่นะคะ ที่มันไม่ค่อยเปรี้ยวก็เติมอีกนิดนึง แล้วแต่คน ชอบเปรี้ยวๆนะคะ อร่อยมาก อร่อยเกินจริง อร่อยแล้วอร่อยอีก ยังไงก็หรี่ไฟก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแรงไปใช่ไหม ค่ะ เดือดแล้วก็เราก็เดือดแล้วเราก็ใส่ปลากระป๋องปลากระป๋องเราก็ใส่เห็ดนะคะ เราต้องปรุงรสให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วก็ใส่นี่ไปนะคะ ผงนัวนะคะ ให้มีรสอร่อยเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะร้อนๆนะคะ นี่นะคะ อร่อยมาก ใส่น้ำพริกเผาอีกนิดนึงค่ะ จะใส่น้ำพริกเผาอีกนิดนึงนะคะนี่ มันจะอร่อยนะคะสูตรใหม่ สูตรเราเอง อยากกินแบบไหนก็ทำสูตรของเราเองนะคะ เราจะใส่เห็ดไปก่อนปลากระป๋องเราใส่ที่หลังนะคะเพราะเดี๋ยวมันจะแตก นี่ค่ะ นี่คือเห็ดนะคะเดี๋ยวเราใส่ปลากระป๋องที่หลัง ปลากระป๋องมันแป๊บเดียวก็สุกแล้ว นี่ใส่เห็ดไปค่ะ แค่นี้ก็สุดยอดแล้วค่ะ เราให้เขาเดือดค่ะ เดือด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  นี่ก็เดือดแล้ว ให้เปรี้ยวเปรี้ยวออกเปรี้ยวนะคะ นี่นะคะ เปรี้ยวมากๆก็อร่อยนะ หมดเลยพอแล้ว เหลือไว้ทำไมคะเปรี้ยวอีกนิดนึง เปรี้ยวอีกนิดหน่อย ปิดฝาอีกนิดนึงนะคะ พอเดือดเดี๋ยวแล้วก็ใส่ปลากระป๋องดูตรงนี้นะคะ ให้เดือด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 นะคะ นี่นะคะ พอเขาเดือดปุ๊บนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่ไปเลยนะคะอันนี้อ่ะใบนี่ลงไปแล้ว นี่เดือดแล้วนะคะเพราะเห็ดนี่เขาสุกเร็วมาก เราก็ใส่ปลากระป๋องนะคะ นี่นะคะหมูใส่ไปแล้วเทลงไปค่ะ นี่ เทลงไปนะคะ ส่วนมากคนเขาจะซดน้ำนะคะ นี่ อร่อยมากๆนะคะเอาสูงต่ำดำขาว ออกห่างๆอีกนิดนึงนะคะ ให้เห็น นี่ค่ะ ยอดนะคะ ก็จะเสร็จแล้วค่ะ ให้น้ำนะคะอย่าให้ปลานี่นะคะปลากระป๋องแตกนะคะ ให้เขาเป็นแบบตัวๆไปนะคะ นี่นะคะเราใส่เห็ดไปแล้วนะคะ นี่นะคะปลากระป๋องให้อยู่เป็นตัวๆนะคะเพราะเราปรุงรสอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังกินเลย กำลังแซ่บหลายๆแซ่บลงตัว แต่นิดนึง ไปเลยจ้าไปเลยจ้าเดี๋ยวเดือดแล้ว ปิดฝาอีกครั้งหนึ่ง นี่ปิดฝาอีกครั้งหนึ่ง สำหรับนะคะทำกับข้าวให้รสอร่อยนะคะ ให้เขาเดือดเดือดเยอะๆหน่อยจ้ะเดี๋ยวเรา ก็เพิ่มพลังแก๊ส เพิ่มพลังใจครับ อันนี้เราก็เปิดฝาอีกครับนะคะ ฝาอีกครับนะคะเดือดแล้วเดือดแล้วเดือดเดือดเดือด พลังเดือดมาแล้ว เอาเล็กลงนะคะ ให้เห็นชัดๆ เข้าไปข้างในนะคะ เราใส่ลงไปนะคะตอนจบ ใส่รวมหมดนะคะ เราก็จะได้ตักขึ้น นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะต้มยำปลากระป๋องหมูนะคะ รสนะคะ รสของเราเองนะคะรสชาติเราคิดเอง เลอเองทานเอง ค่ะเราต้องการกินแบบไหนก็แบบนั้นไปเลยนะคะ แบบนั้นไปเลยนะคะก็ขอปิดแก๊สเลยค่ะสุกแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นี่นะคะ เห็นไหมคะ อร่อยขนาดไหนอร่อยขนาดนี้นะคะแล้วก็จบแล้วเรียบร้อยนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอให้พบสิ่งที่ดีค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ